ค่ะ พามาชมดอกว่านสี่ทิศนะคะ สีแดงดอกซ้อนนะคะ ตัวนี้ป้ายหายนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ออกดอกปีที่แล้วนะคะ แล้วก็กล้วยก็นำปุ๋ยนะคะ มาใส่นะคะ เลี้ยงในกระถางเลยนะคะ ไม่ได้ย้ายไปไหนนะคะ ใส่ปุ๋ยเลยบนกระถางแล้วก็รดน้ำนะคะ ผลปรากฏว่าปีนี้นะคะ นางก็มาให้ชม แทงช่อมาเองนะคะ ไม่ได้บังคับใดๆนะคะ มาพร้อมใบนะคะ แล้วก็แทงช่อดอกนะคะ สีแดงซ้อนสวยมากเลยนะคะ กลีบซ้อนนะคะ ช่อนี้นะคะมาให้2ดอกนะคะ แต่ไม่รู้จะมีให้ลุ้นอีกหรือเปล่านะคะ ว่าจะมาช่อ2ช่อ3ไหมนะคะ นี้มาช่อแรกนะคะ ก็เลยมาอัดคลิปเก็บภาพสวยๆไว้ให้เพื่อนๆชมเลยนะคะ สวยสดมากๆนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ สีแดงก็มีหลายตัวนะคะ เก็บภาพแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนอัดคลิปวิดีโอเก็บภาพไปด้วย ภาพออกมาสวยดีนะคะ ตัวอื่นก็กำลังไล่ออกดอกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ กล้วยก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ที่เพจนะคะ ว่านสี่ทิศนะคะ กล้วยดอกไม้หัวแสนสวย เพจนี้กล้วยจะลง ว่านสี่ทิศไว้โดยเฉพาะเลยนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ดอกว่านสี่ทิศนะคะ ก็จะมีการเพาะเมล็ดนะคะ การผ่าขยายพันธุ์นะคะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่กล้วยแบ่งปันไว้ในเพจนี้นะคะ มีนะคะ กล้วยลงไว้นะคะ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็พามาชมดอกซ้อนสีแดงนะคะ พอดีป้ายหายปีที่แล้วนะคะ นางก็มาให้ชม ได้สวยสด อีกนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ